สร้างความดีที่ใจ เหมือนสร้างบันไดทีละขั้น สร้างความดีทุกวันเหมือนสร้างสวรรค์ที่ใจ ขอเจริญพรมายังสาธุชนทุกๆท่านทั่วโลกอาตมาภาพ พระครูวินัยธรประพฤติ พุทฺธิชโย ก็ได้เห็นข่าวในการประชาสัมพันธ์ร่วมกันซื้อวัดภาวนา Kowloon ที่ฮ่องกงได้เห็นแล้วก็รู้สึกชื่นชมอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์เจ้าวาดหรือพระมหาภูริวัฒน์และก็ทีมงาน ถ้าพูดถึงวัดเช่าอาตมาภาพก็เคยอยู่วัดเช่ามาก่อน เคยเป็นเจ้าวาดอยู่วัดเช่ามาก่อน การอยู่วัดเช่านั้นต้องบอกว่าจะเดินหน้าไปก็ไม่ได้ จะขยายงานก็ลำบาก เพราะเป็นวัดเช่าอยู่ คือมันมีห่วง มันมีห่วงจะทำงานพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง จะเดินหน้าไม่ได้จริงๆ ชีวิตวัดเช่านี่ลงทุนไปแล้วเนี่ย ผลสุดท้ายเมื่อไม่ใช่ของเราก็ต้องคืนเขาไป จะพัฒนาปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่เมื่อเราต้องออกจากที่เดิม เราก็ต้องปรับปรุงให้เขาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเจ้าวาดองค์ไหนที่ท่านปรารถนาอยากจะอยู่วัดเช่านานๆ เพราะมันรู้สึกว่ามันอยู่นานมันทรมานหัวใจเหลือเกิน ชีวิตวัดเช่าเนี่ยมันเหมือนกับหนุ่มสาว หนุ่มสาวอยู่กินแบบไม่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา นั่นหมายความว่าอยู่กินแบบไม่มีสินสอดแต่ยอมให้กอดเรื่อยมา โดนให้กอดเรื่อยมาเนี่ยฟรีเท่านั้นเลยทุ่มเทอะไรลงไปก็เสียฟรีเสียเปล่า สุดท้ายพอเราไม่อยู่แล้ว สิ่งที่เราเคยก่อสร้างเคยทำอะไรไว้ก็ต้องรื้อให้เหมือนเดิมทุกอย่าง ทาสีปรับปรุงให้เหมือนสภาพเดิมก่อนที่เราจะมาอยู่ก่อนหน้านั้นอย่างไรก็อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพออาตมาภาพได้เห็นว่าวัดภาวนา Kowloon ที่ฮ่องกงเนี่ยอยากจะซื้อวัดก็อยากจะขอมีส่วนร่วมในการช่วยประชาสัมพันธ์ให้ว่าพวกเราญาติโยมที่ยังมีลมหายใจอยู่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพราะว่าฮ่องกงเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่เป็นประเทศที่เล็กๆ ซึ่งเป็นประเทศเล็กแล้วเนี่ยแน่นอนพื้นที่อาคารมันต้องมีราคาที่แพง แต่ก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรง ถ้าพวกเราทุกคนทุกท่านทั่วโลกช่วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อทุกท่านได้ยินเสียงของหลวงพี่ก็อยากให้ร่วมแรงร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อให้วัดในพระพุทธศาสนาได้บังเกิดขึ้นอีกวัดหนึ่งในฮ่องกง อาตมาอยากจะพูดอะไรให้ฟัง คนหนึ่งใบปริญญาเต็มฝาบ้าน อีกคนความรู้บวกลบคูณหารไม่เกินนิ้วมือนิ้วเท้า ถามว่าสองคนนี้ถ้าพลัดพรากจากคนสัตว์ที่สิ่งของอันเป็นที่รักทุกไหม ใช่ทุกเหมือนกัน คนหนึ่งยศถาบรรดาศักดิ์บ้างเต็มบ่า อีกคนต่ำต้อยด้อยราคา ถามว่าสองคนนี้พอแก่ชรา ผมขาวเหมือนกันไหม ใช่ผมขาวเหมือนกัน คนหนึ่งใส่สูทแบรนด์เนมแพงระยับ อีกคนใส่เสื้อกล้ามขาดวิ่น ถามว่าสองคนนี้ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคทรมานเหมือนกันไหม แน่นอนย่อมทรมานเหมือนกัน คนหนึ่งนั่งรถสปอร์ตหลายสิบล้าน แอร์เย็นฉ่ำ อีกคนนั่งรถเมล์เบียดเสียดกัน หายใจรดต้นคอร้อนจนเหงื่อเปียกโชก ถามว่าสองคนนี้เมื่อถึงวันหมดอายุไขตายเหมือนกันไหม แน่นอนตายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าบอกว่าฉันรวยแล้วเลยไม่คิดที่จะทำบุญให้ทาน เพราะมั่นใจด้วยเพราะมั่นใจตัวเองว่าฉันรวยแล้ว คุณอาจจะรวยในชาตินี้เพียงชาติเดียว ถ้าคุณไม่คิดเอาบุญเก่ามาต่อบุญใหม่ ไม่คิดเอาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้มาเป็นบุญใหม่ในอนาคตที่คุณไม่คิดจะทำบุญทำทานแสดงว่าคุณกำลังติดประกาศที่หน้าผากตัวเองเพื่อบอกคนอื่นว่าฉันกำลังกินบุญเก่าอย่าอ้างว่าฉันจนฉันตำข้าวสารกรอกหม้อไปวันๆฉันทำงานกว่าจะได้เงินมาตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก้นเป็นสว่านไหนจะค่าเรียนลูกไหนจะค่าอาหารไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะสารพัดสารเพในบ้านในครอบครัวคุณกำลังหาข้ออ้างให้กับตัวเองเพื่อที่จะจนต่อไปในภพนี้และภพหน้าเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้เกี่ยวว่าจนหรือรวยเพียงแต่ว่าเรามีใจหรือเปล่าเรามีใจที่จะช่วยทำนุบำรุงพระศาสนามีใจที่อยากจะสร้างสมบัติให้เป็นเสบียงข้ามภพข้ามชาติไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่ารอโอกาสเลยถ้าเรารอโอกาสเราอาจจะไม่ได้โอกาสนั้นก็ได้เพราะความตายไม่มีนิมิตหมายความตายไม่เคยส่งไลน์มาบอกล่วงหน้าความตายไม่เคยบอกสถานที่เวลาเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยวันเวลาให้ไร้ค่ารีบหันหน้ามาสร้างวัดภาวนาเกาลูนกันนะ ก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอเจริญพร